ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญขย่างวงการเซรั่มกับออร่าบลูดับเบิลวตามินซีเซรั่มพลัสไฮยาครั้งแรกในไทยกับการบรรจุวิตามินซีสองชนิดไว้ในแคปซูลอนุภาคขนาดเล็กเพื่อเสริมการทำงานของวิตามินซีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนวัตกรรมเนื้อเซรั่มแบบลิควิดอินเวสต์เอมู i ชนเนื้อสัมผัสเรียบเนียนไม่หนักผิวครั้งแรกกับสารสกัดไฮยาเซเว่นมอบความชุม่มชื้นกับผิวทันทีเมื่อใช้ผสานกับค r อสซิ้งไฮยาลูร o นิกแอซิด โครงสร้างตะข่ายอุ้มน้ําให้ผิวสัมผัสที่เรียบเนียนเสริมด้วยที่สุดแห่งสารสก,กัด grape wine extract ให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้น b r i g h t น n i n ให้ผิวขาวกระจ่างใสและ a l o vera water มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวและดูอ่อนเยาว์เหมาะกับทุกสภาพผิวครั้งแรกในไทยให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ผิวสวยอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก,ก่ออรับบลูดับเบิลวิตามินซีเซรัม p l u สไฮยา เพราะผิวสวยไม่ใช่แค่กระจ่างใส